และแล้วก็เป็นเวลาเย็น วันนี้5 โมงเย็น ดูน้องหมา อันนี้ผ่านศึก เพศผู้บางแก้ว 4 ปีกากา อันนี้ป๊อปปี้ เพศเมียบางแก้ว 4 ปีกากา พี่น้องกัน พี่น้องท้องเดียวกัน เราจะกิน อะไรเนี่ย กินคุกกี้สิงคโปร์กับอาหารเม็ด ยัง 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 โห ขนเต็มเลย มือ ไฟ ไฟ มือ มือ เก่งมากลูก ไฟ ไฟ ไฟก่อน ยังไม่ถึงเลย ไฟ ไฟ มือ มือ เก่งมาก เก่งมากค่ะ กินเลยค่ะ อันนี้รอ กินดิ รออะไร กินดิคะ ไม่ต้องรอ วันนี้กินเร็ว เพราะว่าขยำข้าวกับตับไก่ ไม่ค่อยกินซะแล้ว เอาตับไก่ผสมข้าวให้กิน ไม่ค่อยกินข้าว เลือกกินแต่ตับไก่ ข้าวไม่กิน ก็เลยให้น่องไก่ไปสองตัว น่องหนึ่งแบ่งกัน ก็เลยหิวมั้ง มั้ง เดาว่าหิว กินเลย กินเม็ดเลย ยังไม่มืดเลยค่ะ นี่เพิ่ง5 โมงเย็น ถ้ากินมื้อนี้แล้วเราก็จะไม่ให้กินกลางคืนละ ป๊อปปี้กินเว้ย ผ่านศึกแล้วครับ แอม ผ่านศึกกินเม็ดด้วย ผ่านศึกครับ กินเม็ดด้วยเร็ว ผ่านศึกครับ กินเม็ดด้วย เร็ว เด็กดีของย่ากินเม็ดนะครับ อ่ะ แมมแมม น้องกินแล้ว หนูกินเถอะลูก ครับ เชิมจ้ะ เอายังไง ตกลงจะเอายังไง จะอยู่อีท่าเนี้ย กินดิลูก กิน แอม แอมเร็ว เมื่อสักครู่ปล่อยออกไปข้างนอก ไปข้างนอกก็พอดี เอาต้นไชยาลงมาแล้วก็กองเป็นภูเขาอยู่ด้านหลังของบ้านฝั่งกระนู้น ป๊อปปี้ไปหาที่อึ โอ้โห พระเจ้าประคุณ โดดยงยงยงขึ้นไปเลย บนกองต้นไชยาไปอึบนยอดเลย แล้วกองไว้สูงสักเยอะสูงสักถึงจะถึงรั้ว ป๊อปปี้เนี่ย ป๊อปปี้ตัวเนี้ย เวลาอึก็จะอึเรียบร้อย อึข้างล่าง ในตัวนี้เป็นขโมยเลย โดดขึ้นสูงที่สุด ไปขี้สูงที่สุด <laughs> ต้องขี้ให้สูงไว้ อื้อหือ ซนจริงๆ เอาหยุดแล้วเหรอลูก กินไปได้เยอะเหมือนกัน พอเหรอ อิ่มแล้วเหรอลูก ปี้ละอิ่มยัง ปี้ยังไม่อิ่ม ปี้กินเก่ง ปี้กินข้าวได้น้อย ได้น้อยกว่า ผ่านศึกกินได้เยอะ แต่ก็ไม่หมด เพราะเลือกกินแต่กับ ก็จะหิว เดี๋ยวถ้าย้ายห้องนอน พอดีเอาข้าวไปใส่ตู้เย็นไว้ ดูที่รอบดึกๆจะหิวไหม เอามาให้กินใหม่ ถ้าหิว ถ้าไม่หิวก็แล้วไป ไม่ก็ให้ไก่ไป ไก่ก็จะฟักลูกอยู่นั่นน่ะ ตั้งหลายวันแล้วยังไม่ออกค่ะ ออกไข่เลย ไม่รู้มันต้องฟักกี่วัน จะได้ลูกเจี๊ยบไหมเนาะ เพื่อนๆผู้ชมคะ เราจะได้ลูกเจี๊ยบกันไหมเนาะ นี่หมาโตหมดแล้วนี่ หยุดละ นี่ค่ะ กินได้แค่เนี้ย ก็ยังดี เนาะ เนาะป๊อปปี้เนาะ เนาะผ่านศึกเนาะ <laughs> นอนท่านี้เลยเหรอลูก